กลุ่มยารับประทานสำหรับคนที่ออกกำลังกายตีแบดมินตันแล้วอาจจะมีอาการปวดตึงเกร็งกล้ามเนื้อนะคะ
ค่ะ
เราควรจะมีวิธีในการเลือกรับประทานยายังไงบ้างนะคะ เราได้ยามาเยอะมากๆเลยค่ะ กลุ่มอาการลดอาการปวดกับกลุ่มอาการคลายกล้ามเนื้อ เราสามารถรับประทานควบคู่กันพร้อมกันเลยได้ไหม
ปัญหาของการใช้ยาในกลุ่มนี้นะคะ บางทีอะค่ะ เป็นการใช้ยาซ้ำซ้อน ไม่ว่าจะกัดกระเพาะน้อยหรือกัดกระเพาะมาก จะแนะนำว่าต้องทานหลังอาหารทันทีค่ะ เพื่อเป็นการ save กระเพาะไว้ก่อน
กิจกรรมจองแคมป์ by Jongnow ยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ ปีนี้เรายังจะมีจองแคมป์ Original จองแคมป์ Lady และจองแคมป์ Special อยู่เหมือนเดิม อย่าลืมติดตามนะคะ
You're listening to The Collection Room by Jongnow.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
The Collection Room ใน อี พี นี้นะคะแหวนมี guest พิเศษนะคะ ก็คือเภสัชกรวิวค่ะ ก็คือพี่สาวของแหวนเองนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะชวนพี่วิวมาพูดคุยในเรื่องของกลุ่มยารับประทานสำหรับคนที่ออกกำลังกายตีแบดมินตันแล้วอาจจะมีอาการปวดตึงเกร็งกล้ามเนื้อนะคะ
ค่ะ
เราควรจะมีวิธีในการเลือกรับประทานยายังไงบ้างนะคะนี่ให้ดูในกลุ่เลยค่ะมีขอ้งเยอะมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเทลงมาทั้งหมดเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ โอ เยอะมาก
เดี๋ยวค่อยมาอธิบายทีละตัวกันนะคะว่าแต่ละตัวนี้มีความแตกต่างกันยังไงนะคะ
อืม
กลุ่มยารับประทานเนี่ยอย่างแรกเลยเวลาที่เราไปโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอเขาจะมีวิธีในการที่จะคัดเขียนสั่งยายังไงบ้าง อันนี้เริ่มต้นก่อนเลยค่ะ
อืม เบื้องต้นคุณหมอก็จะดูจากอาการคนไข้เป็นหลักอะนะคะ ว่ามีความปวดระดับไหน ปวดแบบเริ่มเป็น ปวดแบบรุนแรง หรือว่ามีอาการปวดแล้วแบบตึงเส้นด้วยนะคะ มันก็จะแบ่งออกเป็นแต่ละประเภทของยา ซึ่งการจ่ายยาค่ะ ก็ดูอาการของคนไข้เป็นหลัก รวมถึงดูประวัติการแพ้ยาด้วย แล้วก็โรคประจำตัวของคนไข้ด้วยค่ะ
ถ้าแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆจริงๆโดยที่ไม่ได้นับชื่อแบรนด์นะคะ มันมีกี่กลุ่ม
ยาแก้ปวดเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง กลุ่มหลักๆใหญ่ๆนะคะ คือยาแก้ปวดชนิดที่ไม่เสพติดค่ะ กับยาแก้ปวดชนิดที่เสพติดได้นะคะ ก็คือกลุ่มยาแก้ปวดชนิดที่เสพติดได้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วอาจจะออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลาง
อืม
ก็จะมีฤทธิ์ทำให้ง่วงซึมง่วงนอนได้นะคะ ยาแก้ปวดชนิดที่ไม่เสพติดเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น หนึ่ง ยาพาราเซตามอลอย่างที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
ค่ะ แล้วก็สำหรับในยาแก้ปวดชนิดที่ไม่เสพติดเนี่ยยังแบ่งออกเป็นอันที่สองก็คือกลุ่มยาแก้อักเสบค่ะ อย่างที่เราเรียกทางการแพทย์ว่ากลุ่มยา
อืม
เอ็นเสด ก็คือเป็นยาแก้ปวดลดการอักเสบชนิดที่ไม่มีสเตียรอยด์ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้แหละที่คนที่ออกกำลังกายแล้วมีการปวดตึงเกร็งกล้ามเนื้อเนี่ยมักจะเลือกใช้
ใช่ด้วยค่ะ แล้วก็ปัญหาของการใช้ยาในกลุ่มนี้นะคะ บางทีอะค่ะ เป็นการใช้ยาซ้ำซ้อน คือไม่ทราบว่ายาเนี่ยอยู่ในกลุ่มยาเดียวกันก็เกิดการใช้ยาแก้ปวดที่ซ้ำซ้อนกัน
อ่า
มันก็จะส่งผลค่ะ ทำให้เกิดผลข้างเคียง เช่น เลือดออกในกระเพาะ มีปัญหาแสบท้อง
อ่า
กัดกระเพาะอย่างเงี้ยค่ะต้องขอบอกก่อนว่าเวลาที่เราจะรับประทานยาอะไรเนี่ยนะคะ
อ่ะ
หนึ่งเลยคือห้ามซื้อยากินเองค่ะสอง
อืม
ห้ามนำยาของผู้อื่นหรือว่าคนในครอบครัวมาทานโดยที่ไม่ได้จ่ายโดยแพทย์หรือเภสัชกรนะคะ เพราะอันเนี้ยเป็นข้อควรระวังมากๆ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีข้อจำกัดของการใช้ยาคนละแบบ และถ้าเรามีแบบมียาอื่นๆเนี่ยเพิ่มมาถ้าเกิดมันเกิดการตีกันระหว่างยาเนี่ยก็ค่อนข้างอันตรายนะคะให้ถามเภสัชกรใกล้บ้านท่านทุกครั้งเลยนะคะ
อืม โอเคแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างพวกกลุ่มยาคลายกล้ามเนื้อก็ไปซื้อรับประทานเองไม่ได้เหมือนกันใช่หรือไม่คะ
ไม่ใช่ค่ะ ไปซื้อยาที่ร้านยาเภสัชได้แต่ห้ามเอายามากินเอง สมมติเรามีประวัติแพ้ยาอยู่แต่เราไม่รู้ว่าแบบจริงๆแล้วส่วนผสมของยาเนี่ยมันมีส่วนที่ทำให้เราแพ้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเค คำถามที่หลายคนมักจะสงสัยกันก็คืออย่างเช่นตัว Arcoxia กับ Celebrex เหมือนหรือต่างกัน
ไม่เป็นคนละตัวยาค่ะแล้วก็คนละยี่ห้อยาด้วยแต่ว่าอยู่ในกลุ่มยา เอ็นเสด เหมือนกันค่ะ
อ่า
เกิดคำถามงงใช่ไหมว่าแบบเอ้ยทำไมบางครั้งได้ยาเป็น Arcoxia มาทำไมบางครั้งได้
อ่ะ
Celebrex มา
อ่าใช่
ใช่ไหม
ใช่
ก็คือมันเป็นคนละตัวยากันค่ะมันจะมีข้อจำกัดของการใช้ยาอย่างหนึ่งคือคนที่มีประวัติการแพ้ยาซัลฟาค่ะก็ไม่สามารถที่จะทานตัว Celebrex ได้อย่างเงี้ยค่ะใช่ยกตัวอย่างนะคะแต่ทีนี้สมมติว่าเราไม่มีประวัติการแพ้ยาอะไรเลือกทานเป็นตัว
อื ม
Arcoxia หรือ Celebrex ก็ได้เช่นกันเพราะเป็นตัวยาในกลุ่ม
อืม
เอ็นเสด เหมือนกันคือมีผลข้างเคียงต่อการกัดกระเพาะน้อย
อ่ะแล้วเมื่อกี้ที่พูดว่ายาซัลฟานี่มันคืออะไรอะคะ
ยาซัลฟาคือเป็นยาฆ่าเชื้อเป็นยาปฏิชีวนะค่ะคนที่มีประวัติการแพ้ยาฆ่าเชื้อซัลฟานะคะก็ไม่สามารถที่จะทานตัว
อืม
Celebrex ได้เพราะว่า
อืม
ในตัวยา Celebrex อะค่ะมันมีโครงสร้างของยาที่มันมีโครงสร้างคล้ายกันกับซัลฟาค่ะก็เลยไม่สามารถที่จะทานในกลุ่มนี้ได้
อืม ถัดมาเป็นคลายกล้ามเนื้อที่มันจะเขียนอยู่นะ N benefit ที่แบบว่าคลายกล้ามเนื้อ เช่น
ค่ะก็
Reparil Myonal Norgesic
อย่างตัว Reparil อะค่ะไม่ได้ออกฤทธิ์คลายกล้ามเนื้อแต่ว่ามันลดการบวมช้ำเขียวค่ะ
อ๋อ
เช่นแบบบางทีออกกำลังกายแล้วแบบเกิดการกระแทกล้มอย่างเงี้ยค่ะแล้วเกิดฟกช้ำอะค่ะหน้าแข้งเขียวเข่าเขียวเข่าบวมอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการทานตัว
อื ม
Reparil นะคะคือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ worry ว่าแบบจะต้องลดบวมให้เร็วๆอะส่วนมากแล้วอะค่ะอาการบวมอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับเอง
ยาตัวไหนถ้าใครที่เขาจะต้องทำงานสมมติกะดึก
ค่ะ
หรือขับรถไม่ควรรับประทาน
ยาแก้ปวดสำหรับคนที่ปวดรุนแรงยกตัวอย่างเช่นตัวทามาดอลอย่างเงี้ยค่ะมันมันมีฤทธิ์ที่ทำให้ง่วงซึมได้หรือว่ายาคลายเส้นยาคลายกล้ามเนื้อค่ะที่ออกฤทธิ์ง่วงก็ยกตัวอย่างเช่นออเฟนาดีนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ ออเฟนาดีน
ออเฟนาดีนก็จะเป็นยาคลายกล้ามเนื้อนะคะที่มีผลข้างเคียงทำให้เกิดอาการง่วงนอนได้ถ้ามีความจำเป็นต้องทานยาคลายกล้ามเนื้อก็จะแนะนำว่าให้ไปเลือกยาคลายกล้ามเนื้อที่มีฤทธิ์ง่วงน้อยๆอะค่ะ
เวลาที่เราไปโรงพยาบาลค่ะเจ้
ค่ะ
เราได้ยามาเยอะมากๆเลยค่ะ สมมุติว่ากลุ่มอาการลดอาการปวดกับกลุ่มอาการคลายกล้ามเนื้อ เราสามารถรับประทานควบคู่กันพร้อมกันเลยได้ไหม
สามารถทานพร้อมกันเลยได้ค่ะแต่ว่าเป็นตัวยาที่ถ้าดีขึ้นแล้วเราสามารถหยุดทานได้ไม่ต้องทานจนกว่าจะหมดอะค่ะเป็นกลุ่มยาที่ทานตามอาการค่ะ
อืม
หรืออย่างนี้ก็ได้นะคะถ้าเราได้ยามาพร้อมกันนะคะในสมมติว่าวันแรกที่เกิดการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬานะคะมันทีมันก็แบบจะเจ็บมากในวันแรกเราอาจจะทานทั้งสองตัวพร้อมกันนะคะแล้วเราก็ดูตามอาการเป็นหลักถ้าเกิดว่าอาการปวดมากๆเนี่ยดีขึ้นแล้วเราสามารถที่จะลดในส่วนของตัวยาแก้อักเสบอย่างเช่นยา
อืม
เอ็นเสด เนี่ยลดลงไปได้แล้วก็ทานต่อในส่วนของตัวยาคลายกล้ามเนื้อผสมกับยาพาราอย่างเงี้ยก็เพียงพอค่ะ
อืม คำถามนี้เชื่อว่า น่าจะมีคนสงสัย สมมุติว่าเราตีแบดอาทิตย์แรกเราก็แบบกินไปสัก สองสาม วันก็ดีขึ้นใช่ไหมคะ ไอ้ยาพวกเนี้ยถ้าทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆ นอกจากเรื่องของโรคกระเพาะแล้วอะมันจะส่งผลเสียต่อข้างในของเรายังไงบ้างคะ
ค่ะ คือยาแก้อักเสบอะค่ะในกลุ่ม เอ็นเสด เนี่ยถ้าเกิดว่าในแต่ละวันที่ทานนะคะทานแบบโดสสูงสุดของยาแล้วแล้วก็ติดต่อกันนานเกินห้าวันเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะผลส่งผลเสียต่อในเรื่องของไตนะคะจะแนะนำว่าทานยาเท่าที่จำเป็นค่ะแล้วก็ระหว่างทานเนี่ยดื่มน้ำตามมากๆนะคะแล้วก็แนะนำเลยว่ายาแก้ปวดที่ออกฤทธิ์แก้อักเสบอะค่ะที่มีฤทธิ์กัดกระเพาะไม่ว่าจะกัดกระเพาะน้อยหรือกัดกระเพาะมากจะแนะนำว่าต้องทานหลังอาหารทันทีค่ะเพื่อเป็นการ save กระเพาะไว้ก่อนแล้วก็ทานหลังทานยาก็คือดื่มน้ำตามมากๆค่ะ
อืมโอเคสำหรับใน อี พี นี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่วิวนะคะเภสัชกรวิวมากๆนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ว่าวิธีการเลือกรับประทานยาเนี่ยควรจะเลือกยังไงบ้างนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
และไปติดตามเภสัชกรวิวได้ที่
TikTok Pharma View ค่ะ
เวลาที่รับประทานหลังอาหารทันทีเนี่ย ขนมปังแผ่นหนึ่งนี่ได้ไหม
เป็นขนมปังสักหนึ่งแผ่นสองแผ่นก็ได้นะคะแต่ว่าแบบไม่ใช่เป็นแบบอ่าส
แครกเกอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งอันได้ไหมแครกเกอร์หนึ่งอัน
อืม อันนั้นน้อยไปค่ะต้องเป็นแบบขนมปังสักหนึ่งแผ่นก็ประมาณเท่ากับข้าวหนึ่งทัพพีเนาะประมาณนั้นใช่อย่างนั้นก็ได้ค่ะแล้ว
อ่า แล้วก็ทานยาตามไปเลย
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วก็จะมีคำถามที่แบบกินยาพร้อมนมได้ไหมอะไรเงี้ยก็คือยาแก้ปวดลดอักเสบกลุ่มเนี้ยค่ะที่พูดมาทั้งหมดอะค่ะสามารถกินพร้อมกับนมได้ทานพร้อมกับนมได้ค่ะไม่มีปัญหา
อืม
แต่ว่าจะมีแค่ส่วนมากแล้วหลายคนอาจจะชอบเข้าใจว่าไม่สามารถกินยาพร้อมกับนมได้ใช่ไหมแต่มันจะเป็นเฉพาะแค่ตัวกลุ่มตัวยาส่วนมากจะเป็นพวกยาฆ่าเชื้อค่ะที่ต้องห้ามกินกินคู่กับนมแต่ยาแก้ปวดส่วนใหญ่เนี่ยก็กินพร้อมนมได้ค่ะดังนั้นถ้าสมมติว่าอ่าไม่ไม่ไม่สะดวกทานข้าวจริงๆแบบเกิดแบบ
อ๋อ เป็นมื้อดึกแล้ว
ใช่อะไรอย่างนั้นนะคะก็ขนมปังสักแผ่นหนึ่งนะคะนมกล่องหนึ่งก็สามารถทานยาได้แล้วก็ดื่มน้ำตามอ่าใช่ค่ะ
กับนม อ่า <laughs> จะจาม